สวัสดีครับ สวัสดี FC แฟนคลับ สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ FC น้องอุ๋งอิ๋งครับ ตอนนี้ถึงหน้างานแล้วครับ ที่อำเภออรัญประเทศจังหวัดสระแก้วครับ ยังบ่ทันได้ลงจากรถครับเพิ่งจอด
พ่อเปิดไฟเห็นไหม
อ่าเดี๋ยวเปิดไฟครับ จอดใหม่ๆครับไม่น้อยก็ตื่นแล้วครับ
วันอิ่มนอนหลับ
นี่ครับ เดี๋ยวสิ ลงไปเบิ่งข้างล่างครับ
ทำใจพ่ออันนกว่าหัน
นกมันบินต่ำ
ขับเร็วโพดดิ
บอมันบินมาตัดหน้าครับบรรยากาศที่งานที่อำเภออรัญประเทศจังหวัดสระแก้วครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะป้าเปิดมาแล้วเด้อมาแล้วเด้อ
มาฮอดมาฮอดมื้อใดมาแต่บ้านนี่บ่
มาแต่มือว่าน มาถือกล่องเอาเด้อพ่อเอกเนี่ย
บ่ ยูทูบเบอร์ยูทูบเบอร์เงียบรายงาน
ยูทูบเบอร์เงียบรายงานรายงานตัวรายงานข่าวพี่น้องมาแล้ว
ครับ กำลังฮอดครับ จอดบ่ทันพอ
เนี่ย
ห้านาทีแล้วครับ
พี่นั่นลงมาแถวละซุปตาหน่อย
เพิ่น
นอนบอก
ตื่นแล้วล่ะ แต่ว่าอันนั้นอยู่กำลังลุกใหม่
กำลังลงมาอยู่
ครับ
ตาอยู่
แม่นครับ
เฮ็ดฝนตกดีอยู่บ่ครับจำผมได้บ่
ขี่รถมาฝนตกมาตลอดทางเลยครับ
บ่บ่ผมออกมาจากบ้านผมว่าสิบ่มาแล้วฝนตกอยู่บ้านอยู่ครับ
ครับ แต่ว่าอยู่นี่บ่ตก
อยู่บ้าน
ทางอื่นตกอยู่นี่บ่ตก
อยู่อยู่อยู่นี่กับขนาดที่ตกอยู่แต่บ่ค่อยแห้ง
ครับ
มาจากบ้านผมเนี่ยยังยังแห้งเลย เออออกมาเกือบบ่ได้แต่ผม ผมเบิ่งนาฬิกาผมว่าสิมาประมาณสามโมง
เดี๋ยวเบิ่ง สถานที่กว้างใหญ่ครับ
นี่แต่พ่อเอกลงรถมาอุ้งหญิงอุ้งหญิงนอนหลับสิพ่อเอก
เดี๋ยวกำลังลุกอยู่ครับกำลังลุกใหม่ครับ เดี๋ยวเบิ่งบรรยากาศข้างในหน้าเวทีครับ พื้นที่เป็นจั่งใดกว้างครับ บรรยากาศบริเวณงานครับ มีของกินหลายอย่างครับ
โอ้แต่โชคเตรียมเสือพร้อมเลย เอ๊ะเอ๊ะ
ขอน้ำหน่อยเด้อ
มื้อนี้ถ้าอยากกินหยังกินได้เต็มที่เด้อ
สวัสดีครับสวัสดี FC ช่องภูมิ
กินแล้วก็จ่ายเอาเด้อ
เอาเงินคือสิ
บ่แม่น
Channel ลำเพลิน
มี
OFFICIAL
บ่แม่นว่าบ่บ่ได้หมายความ
ห้องน้ำดีบ่
บ่ได้หมายความว่าแบบนั้นห้องน้ำระดับห้าดาวเลยมื้อนี้
อีหลีน่ะอยู่หม้องใด
อ่าอยู่ในศาลาน่ะหม้องหั้น
เอาจริงครับ
ห้องน้ำอย่างดีเลย
น้องพุ่ม
ไปนั่งปะแม่
สำรวจมึงเนี่ย
น้องพุ่มแม่ลำอันว่า
ไปสำรวจมาแล้วเมื่อกี้นี่
แม่ละว่าแต่แม่แม่นั่งฟังบรมพายกินหยังกินเต็มที่เด้อสิใจายให้แม่ละคิดว่าจั่งซี้เด้
บ่แม่นหมายความว่า
บ่ต้องย่านท้องเสีย
ห้องน้ำสะดวก
บ่ต้องย้านท้องเสีย
ขอเงินแหน่ติล่ะ
การการมางานนี่เราต้องเบิ่งห้องน้ำเลยครับกินมั่ว
ฉันแบบต้องขอเธอออกมา
เอกเขาถามแน่เพิ่นจังใดเพิ่นไปลงคารมมันให้เงินลุงหญิงเขาถามแน่
คือมีเงินลงเซเว่นเถอะจ้าบัด
อือ
เดี๋ยว
เอา
ฮะ
อิหยังเกาะ
เพิ่นไปลงคารมมึงอิงยังไดเพิ่นคือให้เงินมัน
เจ้าคือมีเงินลงเซเว่นเถอะจ้าสาว
เอาก็เอาให้ไปซื้อ ซื้อเซเว่นก็ลง
หนูบ่เห็นแม่หนูก็เลยขอพ่อ
เออ
อืม
จอดเซเว่น
ก็เลยได้หาลอยแม่ก็ไปดิ
แม่ฟังเบิ่ง
โอ้ยหยอก
เห็นหยังน่ะเขียนคิ้ว
วาดคิ้วก่อน
อยากหูจักกันอายเอ่ย
มันเที่ยงบ่ล่ะบาด
หัวใจน้องไว้พูดตก
ขับรถมาบักไก่
เออเออเออมันเจ็บ
บ่วินรถเด้
มันคม
วินตอนจอดนี่ล่ะ
หม้องจอดหมอแฮ่งมื้อนี้ สถานที่ของกินหลายในวัด
มันถอดไปได้มันถอดแล้วมาบ่อย
ฟ้าเฮ็ดบาปคักเขียนให้ความหัก ไก่คักกระดอ
อันผู้ใดรักลิปสติกแม่ไหม
เศร้าคำเวียงว่าผู้ใดเรียก
อีกแล้วรักอีกแล้ว
ฮะ
ว่ามีเด้
ผู้ใดรักอีกแล้ว
สีใด
ลิปสติกเสียบอกมันสีดำน่ะแม่
บ่มีจ้ะ
ลิปสติกเป็นหน้าใดแม่
บุงอิงแน่เลย แม่นบอ
หนูยังรู้แต่ลิปมัน
คันมันถามว่าเป็นจังใดนี่มีมีพิรุธตัว
แม่น
สีหยังแม่ยาสีฟันแม่ แปรงสีฟันแม่
แม่นบอลักเอาไปมันบอ
บ่แล้วบ่แล้ว
บอกความจริงมาเดี๋ยวนี้
บ่ใช่แล้ว
รถตู้นอนสบายเลยเนาะช่วงนี้
รู้ว่าสีสำบายมือนี่ล่ะ
เมื่อเดียวเนี่ย
พ่อมันเบิ่งโทรทัศน์ได้อยู่เด้นี่
เบิ่งได้ติ
แม่น
เดี๋ยวมันกด
กดบังดู
เบิ่งได้ล่ะเนาะ
ไหน
นี่ไง
เด้จอ
กดเปิดที่พี่ภู
เฮ้ยคุณน่ะเบิ่งแต่ผู้เดียวผู้อยู่ข้างหน้าแงนอยู่ว่าซั่น
ข้าง
บัดนี้จัง
เอาแม่ก็มีจอนั่น
หน้าก็มีจอหน้าเด้
จัง
ข้างหน้า
ละเด้
ถึงหนังผีบัดนี้จังจ่าที่อยู่ใกล้
มีจอหน้า บ่ เราก็พ่วง YouTube ใส่ โอ้ อั่นพ่วง Wi-Fi ใส่ก็เปิดอยู่ใน YouTube นั่นล่ะ
บอมันอันจอเดียวกันกับอันข้างหน้าของพ่อ
อันนั้นแม้อันนั้นก็หาย
เออ อันเดียวกันนั่นล่ะ
เราคาราโอเกะไหนเลยเด้เนี่ย
คาราโอเกะ
บัดนี้ก็ร้องคาราโอเกะในรถได้
ป๊าดจอบักใหญ่
อันนั้นก็เสียแม่ยางหัดผมแหม่
เนี่ย
น่าจะ
มีแต่เสียเนาะ
ยังไง
โอ้อัดคลิปอยู่จะฟ้าว
ยาอยู่ใส่
เปิดคาราโอเกะมึงเนี่ย
น้องภูมิสิว่ามันอยู่ใสแมันบ่บังหัน
เปิดพูดมาเลย เดี๋ยว เดี๋ยวลองดู
อืม มันต้องเชื่อมบทอ่านก่อน
ต้องเชื่อม Wi-Fi ก่อน
ใครมียางรัดผมเนี่ยขอเนี่ย
ค่ะ
เดี๋ยวจะเชื่อมให้เดี๋ยวแป๊บนึงเด้อคันไผอยาก
มีแต่อันของเศร้าเหนือน่ะ
เออเอามาเศร้าให้เศร้าหน้าก็เอามา
เศร้าเกาะก็เอามา
ท่องกวาวท่องหยังก็เอามา
โอ้ยแม่ต้องเตรียมของให้เด้
แม่เตรียมอยู่กันยังว่ามันเสียคนรักเอา
เทื่อเดียวนี่มันได้
ถึงงานแล้วนะครับพี่น้องมื้อนี้
คักได้แน่ที
แม่ต้องหู
เล่นยวน
แม่ต้องเตรียมเลยได้เนี่ย
อำเภอหยังก็พอ
มื้อนี้บ่อำเภออรัญประเทศจังหวัดสระแก้ว
อำอำเภออรัญประเทศจังหวัด
นี่นี่ แม่จะบอกว่าอันนี้มันหายไปอันหนึงนี่นี่แบบนี้สีสีมันสิออกจืดกว่านี้
สระแก้ว
มื้ออื่นตลาดนินจาแม่นบ่
แมนจ้า
แม่ละจ้าสิได้กลับไปอีกแล้วตลาด
หนูเด้อจะ
สวัสดีจ้า
นินจาจ้า
บ่มีผมให้มัด
อมตะ
ตลาดนินจาครับ
ไปพอกับพี่น้องทางผุนอีกแล้วจ้า
เที่ยวที่แล้วพี่น้องเขาบ่ได้
ถามหายางนี่ผ่านฉันไปโหลดเพราะว่าฉันบ่มีผมให้มัด
พี่น้อง FC เขาบ่ได้หลายคนครับเที่ยวที่แล้วครับ สถานที่
รถคู่ปอด้วยน่ะ
แน่นแต่เว้นครับ
มีแต่เอียกับน้องนี่ล่ะ
โมเมนต์มันมีผมยาวอยู่บ่กี่คนดอก
จ้า
แม่น
มีผมยาวอยู่บนจะโคน
แต่บ่ฮู้ว่าไผลักเอา
โอ้ยอยากลงไปเดินแล้วอ่ะ
เนาะ
อีเอื่อยมันนี่เสียดู
อันโจรอีหยังจะมากระจอกให้ลักกระทั่ง
กระจอกแท้ โอ้ย กระจอกแท้
ลักแม้กระทั่งอันยางรัดผม
ทำไมกับกูก็นอเสียตัวละตัวนะ
จักบาทจักให้ผมยี่สิบบาท
ยี่สิบบาทซื้อมาจากสกลนครพู้นน่ะ
ยางสกุลพวกนี้นั่น
กว่าสิได้แม่บ่ไกลจั่งใดกว่าสิได้มามันต้องไปสกลนครพู้นแหละก็เลยเสียดายมัน
บ่ไปสกุลบ่ได้เลย
หาจั่งใดก็หาบ่พ้อ
เอ้ยเมื่อวานบอทิดเลยปะ
จักว่าไผลักเอา
บ่มันเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ยาก
เออตีแบบสั้นๆไหม
ต้องคนมีผมนี่ล่ะ
ฉันต้องไปเฮ็ดอยู่ดี
คนบ่มีผมน่ะมันบ่ลักดอก
ตีแบบสั้นๆนี่
อืมมันบ่อยู่คือเก่า
แม่นบ่ผู้ใดมีผม ต้องอยู่นำนั่นล่ะ
พี่ฟอมไม่ได้แม่ให้พี่ฟอม
เออวิกอันสั้นๆอยู่ไส
ฮะ อยู่บ้าน
วิกอันนั้นอยู่ไส บ่ได้มานำบ่
บ่
พอที่ใช่ปะ
ใส่หยังเขาสิหัวเราะอยู่บ่
ป้าร้านค้าบักหลาย
คืออิหยังคือกะเทยนี่เขาสิว่านี่
โอ้ยอยากกินอ่ะ
ใส่ประหยัดประหยัดได้ด้วยจ้ะ
ฝาก ติดตามช่องพ่อแม่อุ๋งอิ๋งลำเพลิน
เดี๋ยวเราไป
Official ครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ครับ
ค่ะ
เดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ
บ๊ายบาย
มื้อนี้พ้อกันอยู่ที่
แรงบอกกันค่ะ อยู่ที่สาแก้วนะคะ
ครับ
อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อเมื่อให้กำลังใจหลายๆเด้อจ้ะเด้อมื้อนี้มีกลุ่มปิดค่ะ ทั่วกทม 12 มื้อค่ะพี่น้อง เพียงราคา 700 บาทค่ะศิลปินมากมายค่ะพี่น้อง
อืม
ศิลปินอย่าคงว่ามีผู้ใดในต้องติดตามน้ำไหลสดเฮาค่ะ อย่าลืมเขาเบิ่งกันหลายๆเด้อค่ะเด้อบ๊ายบาย.